แกงพริกนะคะแกงพริกโอ้โห ใส่ใส่ ตับไก่กับ กับสวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า มาทำไมมาทำไมเพื่อนๆมาหาเก็บผักเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะ <laughs> เข้าสวนมามีอยู่สองอย่าง ตอนแรกจะตำแตงหรือว่าจะแกงอ่อมพอดีเอาตับไก่ออกมาว่าจะแกงอ่อมแต่เวลามัน <laughs> เวลามันประมาณบ่ายโมงแล้วอ่ะเพื่อนๆถ้าเราตำแตงมันก็ง่ายดีเนาะแต่ถ้าแกงอ่อมมันก็ต้องใช้เวลาเนาะ เออ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเก็บผักอะไร แฟนยายมาตัด <laughs> หญ้าแถวนี้ออกนี่เห็นต้นหอม ต้นหอมดูสิ ยังอ่อนๆหาต้นอ่อนๆ แกงอ่อมดีกว่าเนาะเพื่อนๆแกงอ่อมมันใช้เวลาน่ะ เนาะ นี่ วันก่อนที่ว่าถอนออกถอนออกให้มันขึ้นใหม่ถอนไปถอนมาหงายท้อง เอาต้นเล็กๆอย่างนี้มันไม่ค่อยนะ แกงอ่อมใส่ต้นหอมเนาะ นี่ มันไม่ค่อยอร่อยมันแข็งเพื่อนๆยิงอันนี้เอาไปเอาไปต้มไปอะไรมันก็ยังแข็งอยู่นะถ้ามันแข็งต้นต้นแก่ๆ สุกินี่ เอาลูกเล็กดีกว่า โอ้ยนี่เน่าแล้วนี่ เด็ดทิ้งเน่า นี่ ทอง ฟักทองเยอรมันนะฟักทองไทยยังไม่เห็นวี่แววเลยวันก่อนก็ตัวทากกินไปหมดลูกหนึ่ง <laughs> นี่ถั่วดู โอ้ย เจอเจอไอ้นั่นกัดอีกแล้ว เฮ้ยใหญ่อีกแล้วพวกอันนี้ยายเอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์เนาะอันไหนที่มัน ใหญ่แล้วนะ อันไหนที่มันใหญ่แล้ว เอาไว้ทำเอาไว้เอาเมล็ดมัน เอามารดน้ำกัน เยอะมากถั่ว <laughs> ของข้างบ้านเมื่อวานเมื่อวานซืนได้คุยกับเขาถั่วเขาหมดแล้วแต่เขาไม่ได้ปลูกถั่วแบบนี้นะเขาปลูกถั่วนั่นถั่วพุ่มแบบของยายนู่นนะ เออหมดแล้วเขาบอกสุดท้ายแล้ว อ้าวว่าจะมาเก็บพริกมาเห็นใบพริกโอ้แกงอ่อมใบพริกดีกว่าเพื่อนๆจริงๆว่าจะมาเก็บลูกโดด เก็บเอาใบพริกดีกว่า เดี๋ยวขอเก็บเด้อ เดี๋ยวขอเก็บก่อนเด้อ เห็นพริก โอ้ยเสียเวลาอีกแล้วแหละเพื่อนๆผลสุดท้ายจะได้ตำแตงละมั้งนี่ <laughs> ผลสุดท้ายจะได้ตำแตงละมั้งเนี่ยเก็บใบพริกกว่าจะได้ เมื่อไรจะได้กินอีกอะ นี่ยายเขาเก็บก่อนนะเอาใบนี่ อันนี้พริกสเปน ใบใหญ่ดี จริงๆมันก็ต้องตัดใบออกอยู่แล้วแหละพริกเนาะแต่ยายว่าเนี่ยเอาไว้ตัดไปกินอย่างนี้เนาะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ได้ไปเยอะเลยใบพริกแล้วเอาลูกโดดไปใส่หน่อย นะ มีคนถามยายว่าพริกมันไม่เผ็ดเหรอ มันยังอ่อนอยู่มันก็เลยไม่ค่อยเผ็ดเนาะเพื่อนๆยายก็เก็บพยายามเก็บแต่อ่อนๆไม่เก็บเอาอันแก่ ใบแมงลักหน่อย แกงอ่อมต้องใส่ เฮ้ยใบแมงลัก วันนั้นเก็บไปไว้ในตู้เย็นยังอยู่ลืมไป ที่ว่าวันนั้นมาเก็บกระเพรา เออ ไม่เอาดีกว่า มะเขือเทศเก็บทุกวันแฟนยายกินทุกวันมะเขือเทศ แฟนยายตัดหญ้าตรงนี้เมื่อเช้ากระเด็น ข้างบ้านก็ตัดทุกวันหญ้า นี่นะคะ เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนยายลืมไปว่านี่ตอนนี้อากาศร้อนๆเดี๋ยวยายจะมาเก็บมะเขือเทศพา เอฟ ซี ทำมะเขือเทศตากแห้งเนาะ จะมาเก็บกัน แต่ลูกเล็กๆไม่มีลูกนี้ไม่ค่อยมันใหญ่เกินมันตากไม่ค่อยแห้งมันต้องเอาลูกเล็กๆเนี่ยลูกแบบเนี้ย มีหลายสายพันธุ์ เดี๋ยวค่อยมาเก็บกันเพื่อนๆเดี๋ยวขอไปทำกับข้าวกินก่อน นี่นะคะเนาะ นี่นะคะ ตอนแรกว่าจะใส่ถั่วใส่สุกินีใส่อะไรด้วยอันนี้ไม่ใส่ละ เอาแต่ใบพริกพอเพื่อนๆใบพริกกับพริกสเปนนี่ เนาะแล้วก็แมงลักแล้วก็ต้นหอมพอ เพราะว่าเนื้อมันมีน้อย ตับไก่มีน้อย ก็เลยเอาแค่นี้พอ คิดไปคิดมาจะแกงอ่อมหรือจะผัด <laughs> ทำมั่วๆแล้วกันครึ่งแกงอ่อมครึ่งผัดแล้วกันเนาะเออ น้ำพริกตำแล้วนะคะ หอมกระเทียม ตะไคร้ข่าพริกนะคะ ใหญ่ผัดไม่นานนะคะเพราะเดี๋ยวมันฉุน <laughs> มันไม่เหมือนครัวเมืองไทยเราเนาะ โอ้นี่ไม่ได้ลวกนะคะวันนี้เอาไปผัดเลย ใส่ใบพริกลงไป ทำกับข้าววันนี้ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ <laughs> มันฉุน เห็นหรือเปล่าไม่รู้ แกงอ่อมโคตรพริกนะคะ <laughs> แกงอ่อมใบพริก พริกลูกโดด พริกสเปน มีแต่พริกนะคะ แกงอ่อมพริกนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยวปรุงรสก่อน ใส่รสดีไปหน่อยนึง แล้วก็น้ำปลาร้าแค่นั้นแหละ ข้าวคั่วยังไม่ได้คั่ว ไม่ต้องใส่ นะคะ นะข้าวคั่วยังไม่ได้คั่วไม่ต้องใส่ ใส่น้ำปลาร้าไปช่วย นี่ ตอนแรกว่าจะผัดเป็นผัดกะเพรา เอาเป็นครึ่งผัดครึ่งแกงแล้วกันนะคะ นี่ โอ้ย แกงเยตานะทำกินเอง ไม่มีไม่มีสูตรหรอก ไม่รู้เขาเรียกอะไรก็เรียกเอาเองนะคะ เรียกแกงเรียกผัดเรียก อะไรก็เรียกเอานะคะ ชื่อไม่สำคัญขอแต่ให้มันอร่อยก็พอแล้วเนาะ ใส่ด้วยใบหอม นี่ ใบแมงลักแล้วค่อยใส่นะคะ เอ่อ ถ้าเป็นผัดก็ใส่ใบกะเพราเอา เสร็จแล้วเพื่อนๆไปกินนี่ ใส่ใบแมงลักเข้าไป ปิดไฟนะคะทีนี้ ไปกินกันเพื่อนๆนี่ น่ากินไหม แกงพริกนะคะแกงพริกโอ้โห ใส่ใส่ ตับไก่กับ กับไข่ เนาะ สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเพื่อนๆมา กินกันเพื่อนกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เยตะมีอะไรในสวนก็เอาอันนั้นแหละทำไปมั่วๆ <laughs> แล้วมันก็อร่อยเอง อุ้ยบางอันก็เผ็ดแล้วนะเหมือนลูกโดดแล้ว ใส่ไปตั้งเยอะ <laughs> เผ็ด อันนี้ไม่เผ็ด อันนี้อร่อย ออกหวานๆโอ้ยทำไปแล้วเสร็จแล้วลืมหุงข้าว ไม่ข้าวอยู่แค่นี้ มาเด้อกินกินแกงเอา อืมอร่อย ใบพริกแกงอร่อยจริงๆอ่ะ อร่อยจริงๆใบพริกแต่ว่า เก็บกว่าจะได้กินแต่อันนี้ยังโชคดีใบของพริก ใบของพริกหวานใบของพริกสเปนใบมันใหญ่มันเก็บง่าย ลูกโดดเผ็ดนี่นา อืม มันจะออกไป ครึ่งผัดครึ่งแกงนะเพื่อนๆเพราะว่ายายเอา ไอ้นั่นไปผัดเนาะพริกแกงไปผัดน้ำมันเนาะ มันก็เลยออก ครึ่งแกงครึ่งผัด อืมอร่อย แต่มันเผ็ด เผ็ดไอ้นี่นะ <laughs> มันร้อน หอมใบแมงลัก หอมใบแมงลักไปทางแกงเนาะถ้าใส่ใบกะเพราไปเป็นผัดเนี่ย ไข่อ่อน กินแบบคนอีสานเขาเอาข้าวเหนียวมาจ้ำแบบนี้เนาะ <laughs> นี่ทำไม่เป็นหรอกยาย ยายกินข้าวเจ้าเนาะ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆยาวแล้วคิดว่ายาวแล้ว บ๊ายบายคิดถึงคิดถึงคิดถึง <laughs>